lock down banraj ช่วยชาติพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า
เจริญธรรมค่ะแม่
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
กำลังทำอะไรคะ
กำลังมาดูต้นไม้ค่ะยังไม่ได้รดน้ำก็เลยมาดูมันหน่อยกลัวมันจะเหี่ยว
ขยันจังเลย <laughs> แม่คะเออเมื่อคืนหนูนั่งคิดคำว่าจนนำหน้าเนี่ยมีจนมุมจนตอกแล้วจนอะไรคะแม่
จนแล้วจนรอด
แล้วอะไรคะ
จนแจ้ง
เออ
จนอดจนอยาก จนไม่มีความสุข
<laughs> แม่คะหนูมีคำหนึ่งหนูสงสัยอย่างไรคำว่าจนอย่างสุขสำราญเบิกบานใจเป็นยังไงคะแม่
ก็คือคนจนที่ไม่ไม่งอมืองอเท้าเป็นคนจนที่ขยันมีสมรรถนภาพ ทำอยู่ทำกินเองเป็น ไม่ลำบาก
อืม ค่ะ
อยู่สุขสบายค่ะ
แล้วไอ้คำว่าจนอย่างสุขสำราญเบิกบานใจนี้มีอยู่ที่ไหนคะแม่
มีที่บ้านลาดไงคะ
โอ้เป็นยังไงคะแม่
อ่าคือเราเป็น เป็นเหมือนครอบครัวใหญ่ทุกคนมาทำงานเข้าส่วนกลางเงินเดือนไม่มีเรียกว่ารายได้ศูนย์บาท
อืม
แต่เราก็เป็นคนที่ว่า ขยันไงคะไม่เอาเปรียบหรือว่าไม่ ไม่ดูดาย
อืมค่ะ
ทำแล้วก็เอามารวมกัน
ชักน่าสนใจแล้วค่ะแม่
ค่ะ
อย่างนั้น
อย่างนั้นก็ไปดูกันเลยสิคะ
ค่ะไปดูพร้อมกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ
โลกมีฟ้าผ่าแบ่งแคว้นแดน สองแกนแก่นฝากฟ้าข้างไหนน่าดู ว่าคนแดนไหนสุขจริง หรือชิงแย่งยื้อกันอยู่ ย้อนทวนรู้ทันรู้เท่า อีกฟากฟ้าหนึ่งพึงพิชชม แสงธรรมบ่มชีวิตจิตเขาวางเบา สละขยันมั่นใจ รักในเพื่อนพ้องพันเผ่า เขา ยิ้มเขาเย็นชื่นใจ เป็นฟ้าทวนโลกทิศอุดร เป็นนครของคนน้อมตนสู่ฟ้าไทย เป็นแดนคนล้นค่า ด้วยราคาน้ำใจ ไปเห็นเป็นคุณ บุญแล้วมากมาย อีกฟากฟ้าหนึ่งพึงพิจมอง แสงทองส่อง ทวนทิศชวนคิดแยบคาย สละจะสันติหรือ หรือเอาเปรียบซะมันง่าย ฟ้า ร้ายฟ้าดีฟ้าใด
อาจารย์คะมันนี่เราเอาไปไหนคะทำแต่งไปไหนคะ
มันนี้เราจะคัดแยก เพราะว่าเราจะทำเป็นเสบียง เสบียงกลางยาวๆ คัดแยกไอ้ตัวที่ไม่มีหนอน ไอ้ตัวที่ไม่มีหนอนเราจะคัดเป็นพิเศษ เพื่อที่จะเก็บ ยาวๆ ถ้าไม่มีหนอนเลยนี่จะเก็บได้นาน แต่มีหนอนตัวเดียวปุ๊บมันก็จะจะกินหมดทันที ส่วนไอ้ชุดที่มีตำหนินี้เราก็จะ กินไว
ทยอยกิน
กินไว <laughs> ชุดนี้เก็บไม่ได้
อาจารย์คะหนูขอทราบประวัตินิดนึงอาจารย์รับราชการมากี่ปีคะ
ตั้งแต่บรรจุ บรรจุหนึ่งสี่ บรรจุหนึ่งสี่ก็สามสิบกว่าปีแหละครับ
ค่ะ
ผมก็ไม่ได้นับจริงๆแต่นับรวม มันไปบวกเอ่อบำนาญเออเขาเรียกว่า ไปบวกทวีคูณ รวมแล้วประมาณสามสิบหกปี สามสิบกว่าปีแน่ๆนะ
แล้วก็มาอยู่บ้านลาดได้ปีครึ่ง
ครับปี ปีครึ่ง
ก็คือมามาเริ่มทานมังสวิรัติมาเริ่มใช้ชีวิตแบบคนจนก็ประมาณปีครึ่งเนี่ยนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าติดตามมานานแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ติดตามตั้งแต่เปิดบุญนิยมทีวี
ก็สิบกว่าปีสิคะอย่างเงี้ยเพราะบุญนิยมทีวีมันเปิดมาสิบกว่าปีแล้ว
ครับ ครับนั่นแหละครับตั้งแต่ต้นเลย พอเปิดหาเจอผมก็ดูทันทีเลย ควานหานะแสวงหาตลอด แต่ก่อนก็มีช่องธรรมะ ทางมหาเถรสมาคม แล้วก็ดูนั่นเป็นหลัก พอบุญนิยมเกิดมันก็แทรกเข้าไปอยู่ในนั้น คือผมดูเคเบิลทีวี ก็ไปเจออยู่ที่นั่นแหละครับแล้วก็ดูโดนมาโดยตลอดแต่มันไม่ได้ดูเต็มที่
ที่อาจารย์ติดตามมาตลอดนี่เพราะอะไรนะ
เจอปุ๊บมันก็ติดเลยครับ
มันมัน
มันมันมันอินเข้าไปใน
มันบอกอะไรอาจารย์
คือมันแสวงหามาก่อน
ใช่เลยใช่เลย
ใช่เลยแสวงหามาก่อน ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ดูด้านอื่นมันก็ แม้แต่แม้แต่ท่านพุทธทาสผมก็ศรัทธาสุดๆนอกจากองค์อื่นได้มีท่านพุทธทาสสุดๆก็อ่านมาตั้งแต่เรือชีวิตทั้งอะไรพวกนั้นเนี่ยอ่านพวกนั้นเพราะป้าเขาแนะนำมา แต่มันก็ยังยังไม่ไม่ถึงที่สุด
ใช่
มาถึงที่สุดเอาตรงนี้ เมื่อได้ดูบุญนิยมทีวีนี่ถึงที่สุดทุกด้าน
อาจารย์เป็นคนนครไทย
ผมคนอุบลนี่เอง
อ๋อเป็นคนอุบลแต่
อยู่เขื่องในเนี่ย
อ๋อเป็นคน คนอุบลแต่ว่าไปอยู่นครไทย
นี่ก็ ครับไปอยู่ปักหลักอยู่นู้น ทำท่าว่าจะกลับบ้านเกิดไม่ได้
ไปได้ไปไปได้สาวนครนคร
เพราะ ครับสาวนครไทย ก็ตกลงกันแต่แรกนะอ้าวช่วงต้นนะเราอยู่นครไทยกันเนาะ หลังจากนั้นบั้นปลายชีวิตเราไปอยู่อุบลเนาะ แล้วเขาเขาปฏิเสธแต่ก่อนไม่พูด พอเขาปฏิเสธผมก็มาเจอเอาบุญนิยมทีวีเข้า ทางเดียวที่เราจะกลับบ้านได้คือที่นี่นี่คือบ้านของเรา
อาจารย์มาอยู่ที่บ้านลาดนานหรือยังคะ
ผม ว่าว่ากันจริงๆก็คือปีหกสองเนี่ยแหละเต็มๆส่วนปีหกหนึ่งนั้นผมก็มาทดสอบมาทดสอบดูเท่านั้นว่าเราจะอยู่บ้านลาดได้หรือไม่
ไปไปมา ค่ะ
ใจจริงมันเต็มร้อยอยู่แล้วแต่ทุกอย่างมันต้องทดสอบ
Make sure
ครับ <laughs> ทดสอบเสร็จแล้วเออเรา แล้วก็ไปทดสอบต่อนะครับกลับไปอยู่บ้านไปทดสอบต่อว่า ไอ้ศูนย์บาทเนี่ย เราจะสะเทือนไหม ไม่สะเทือนเลยครับ กลับไปทดสอบ ใช้เงินศูนย์บาท โดยการไปอยู่ <laughs> ไม่ได้อยู่เพียงแต่ว่าไม่อยู่ในสังคม เพื่อฝึก ไปอยู่ไร่นาเพื่อฝึกว่า เราจะไหวไหม ได้สบายสบายส่วนอยู่ในสังคมนั้นเราก็อยู่บ้านก็อยู่ในชุมชนนั่นแหละครับ แต่เราเอาไป ผมผมเป็นคนฐานเกษตร ก็เลยต้องไปฝึกฐานเกษตรอยู่ที่ไร่นาอำเภอนครไทยครับ ไปอยู่ในไร่นาโดยตรงเลยซึ่งมันก็เรียนแบบเหมือนบ้านลาดเลย นั่นคือจุดประสงค์ที่ผมจะไปทดสอบว่าที่นาผมมันเหมือนบ้านลาด มันมันทุกสิ่งทุกอย่างมันพร้อมอยู่ในนั้น เราเตรียมพร้อมไว้แล้วเพราะว่า ก็เคยทำเกษตรทฤษฎีใหม่มาก่อนแต่ไม่ไม่ประสบผลสำเร็จ
เพราะอะไรคะ
ปัจจัยรอบข้างมันมันไม่อำนวย คือ เราทำงานในหน่วยราชการครับ ทำเพื่อสาธิตให้เป็นรูปแบบของนักเรียน แล้วก็อุปกรณ์ทั้งอุปกรณ์ทั้งสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนไม่พร้อม ตัวนักเรียนก็ไม่พร้อม ได้ได้แบบแบบราชการ คือแบบผักชีโรยหน้านะได้แน่นอน จนโรงเรียนได้ ได้รับโรงเรียนพระราชทาน ระดับกลางของระดับมัธยม ได้เลยแหละ จากเกษตรทฤษฎีใหม่นี่เลยครับแต่ผมเป็นคนทำมันลึกๆแล้วพอ ผักชีโรยหน้า ตามรูปแบบราชการยุคนั้น ผักชีโรยหน้า
ที่อาจารย์ตัดสินใจมาที่เนี่ยหลังจากอาจารย์ไป ทดสอบหนึ่งปีละ
คือมันตั้งใจจริงมานานแล้ว อุปสรรคของผมมันมันไม่ใช่ว่าเราจะมาได้หรือไม่ได้
ค่ะ
เพียงแต่ว่าในความ ในความคิดและในความเป็นจริงแล้ว เราก็ ธรรมะด้านนอกๆเราก็ศึกษา เผินๆไปข้างนอก แต่คุณธรรมหนึ่งที่ที่เรายึดถือก็คือ ในในครอบครัว เวลาเราจะทำอะไรเราไม่ใช่คนคนเดียว ตัวเราก็จริง แต่แม่บ้านเราก็คือส่วนหนึ่งของเรา ลูกก็ส่วนหนึ่งของเรา เวลาผมจะมานี้ผมจะค่อยๆเปิดตัว เปิดตัวว่า ทำทุกอย่างให้เขารู้ว่าเราอยากมา อยากมาบรรลา
เช่นอะไรบ้างคะอาจารย์
ตั้งแต่แอบดู <laughs> บุญนิยมทีวี
อืม
แอบดูไม่ให้เขารู้
โอ้ต้องแอบ
เป็นเทคนิค
ต้องแอบดูเลยเนาะ
เป็นเทคนิค <laughs> เป็นเทคนิค
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะเป็นได้ยังไงต่อคะ
ก็ เราก็อ้างว่าโอ้เดี๋ยวจะดูฟุตบอลโลกนะ <laughs> คุณน่ะอย่าจะดูนิยายก็ก็ดูไปหัวค่ำอ่ะดูไป ตอนดึกผมจะดูบอลโลกนะ ก็ผมก็ไปนอนหัวค่ำเขาก็ดูนิยายจบผมก็ลุก ลุกไปผมก็เปิดเปิดให้เขาดูแล้วว่า ดูฟุตบอลโลก
ค่ะ
มันก็ยังติดอยู่บ้างแต่ใจมันอยากจะดูธรรมะ
ค่ะ
<laughs> ช่องบุญนิยมทีวี เสร็จแล้วเราก็เปิด แล้วก็ก็ตื่นมาดู เขาก็ไม่พูด แล้วก็ทำเป็นประจำ ในที่สุดเขาก็เขานอนไม่หลับก็มานั่งดูด้วย <laughs> เขาก็ดู ดูแล้วก็ก็ชอบ ชอบการเทศของเสขมาศกล้าคำฝัน กับท่านจันทร์ แล้วพอท่านเทศเขาไม่รู้เขาไม่ทันหรอก <laughs> อย่าว่าแต่เขาเลยผมเนี่ยยังไม่ทัน ฟังพ่อท่านเทศรู้ว่าดีแน่นอน แต่ไม่ไม่ทะลุปลุกโปร่ง ในคำสอนเพราะ ปัญญาเราไม่ถึง ในที่สุด <coughs> เขาก็ ก็ก็เห็นใจว่าเราอยากมา
อืม
แต่ที่เข้มข้นสุดก็คือครั้งสุดท้ายที่ทำเข้มข้นสุดๆก็คือปีหกศูนย์ หกหนึ่ง อันนี้เข้มข้นมาก
เข้มข้นแบบไหนคะอาจารย์เล่าให้ฟัง
ก็จากพ่อท่านสอนนั่นแหละ <laughs> ท่านสอนให้เป็นผู้ เสียสละเป็นผู้รับใช้ผมใช้สูตรนี้ ทำตัวเป็นผู้รับใช้ชั้นเยี่ยม ในบ้าน แต่ก่อนผมก็ไม่เคยทำขนาดนี้ <laughs> เป็นผู้รับใช้ชั้นเยี่ยม ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ต้องให้เอ่ยปากเลยสิ่งไหนที่ไม่เคยทำก็ทำสิ่งไหนที่ทำแล้วหนักขึ้นทำสุดๆจนกระทั่งเขาเห็นเห็นว่า เห็นว่า เอ๊ะเราทำนี่มันแปลกไป อาการนี่แปลกไป แล้วเราก็ดู อย่างหนักแน่นดูโทรทัศน์พ่อท่านเทศ ไม่ใช่ฟังพ่อท่านเทศอย่างเดียวมันก็มีสาระทางเกษตร เกษตรด้วย แล้วครับแล้วเขาก็ชอบ เกษตรเกษตรอินทรีย์นี่เขาชอบเลยแหละ แสวงหากันเลยพันไม้นี่แสวงหากันเลย นี่ที่เขามาจุดนั้นได้ก็ผมนี่เป็นคนเริ่มเปิด เสร็จแล้วพอเขาติดเกษตรธรรมชาติปุ๊บ ผมติดธรรมะ ก็เลยไปกันได้ ทีนี้พอผมเร่งเร่งทำตัวเป็นผู้รับใช้ที่ดีนี้จนกระทั่งเขาเห็นใจเร่งงานจนหมด แล้วเขาก็ถาม ผมพูดนะผมพูดว่าผมอยากไปบ้านลาดผมก็พูดไม่กี่ครั้งหรอก แค่นั้นเอง แล้วในที่สุดพอผมทำสุดๆมันถึงเวลา ในในโทรทัศน์ก็จะบอกกติกาบอกการจัดงานบอกอะไรเขาก็รู้ ผมก็ผมอยากไป ไปฟังเทศกับพ่อครูที่บ้านลาด พูดแค่นั้นเนี่ย <laughs> พอถึงเวลาที่บ้านลาดจะจัดงานตลาดอาริยะ ใจจริงเขาอยากได้ของดีจากบ้านลาด <laughs> มันมาตรงสเปคผมว่าผมอยากมาบ้านลาดมัน <laughs> มัน <laughs> มันลงตัว เกิดการลงตัวขึ้น เนี่ยผมก็เลยได้นำมาในปีหกหนึ่ง อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่เขาให้มา เสร็จแล้วก็ กลับไปปี กลับไปปีหกหนึ่งหลังจากตลาดอริยะจบกลับไปผมก็ลงทำนาปลูกหอมปลูกกระเทียมปลูกผัก พันไม้เที่ยวไปจากนี้ก็ไปขยายเต็มที่เอาชัยยาไปขยายที่นครไทยตอนนี้เยอะแล้ว <laughs> นี่แหละจุดนี้แหละครับ พอปีหกสองผมก็เร่งเร่งเป็นผู้รับใช้ชั้นเยี่ยมเข้าไปอีกพอใกล้ตลาดอาริยะ ก็ถามว่าปีนี้ จะไปไหม <laughs> ไปผมก็พูดแค่นี้พูดสั้นแค่นี้ ไม่พูดอะไรมากแล้วเขาก็ถามว่าเอาเขาก็บอกว่า ไปก็ไป แต่ให้ไปครั้งสุดท้ายนะ ผมก็ยิ้มในใจเลยแต่ผมก็ไม่พูด คำว่าไปครั้งสุดท้ายเนี่ย <laughs> ถูกใจผมละ
ไปครั้งสุดท้ายหมายความว่า
คือจะไม่ให้ ไม่ให้มาบ้านลาดอีก ความหมายของเขา
ก็คือแต่ของอาจารย์นี่อีกแบบหนึ่ง
แต่ผมคิดอีกแบบหนึ่งตรงกันข้าม มาครั้งสุดท้ายนี่ต้องยาว <laughs> แล้วเวลามาอยู่บ้านลาดนี่นะครับ ผมนะ มันหักดิบเลยนะครับมากินมังสวิรัตินี่หักดิบ โอกาสที่ผมจะกินมังสวิรัติ เกิดไม่ได้อยู่ที่บ้าน นี่คือจุดหนึ่งที่ผมดิ้นมาอยู่ที่นี่ ก็ก็เกเขี่ยก็ไม่รู้จักนะครับเพียงแต่ว่าใจมันเป็นอย่างเงี้ย
ดีที่สุด
มันไม่อยากจะกินเนื้อ เสร็จแล้วก็ก็เลยตัดสินใจ เนี่ยอยากกลับบ้านก็ไม่ไม่กลับเพราะจุดนี้ กลับไปไม่ใช่ไปอะไรนะครับผมจะไปกลับกลับไปเอาเครื่องมือเครื่องใช้ส่วนตัวของผม พอมาอยู่ที่นี่เราก็ขาดเครื่องมือที่จะทำงานให้มันครบวงจร อย่างการซ่อมแซมอุปกรณ์นี่แหละผมต้องทำเองหมด เวลามาจะทำอะไรผมต้องเตรียมอุปกรณ์เองหมด เครื่องมือเตรียมเครื่องมือ เพื่อให้งานมันคล่องตัว ทั้งจอบทั้งเสียมทั้งมีดทั้งอะไรผมจะเตรียมหมด เนี่ยจะจะทำงานได้คล่องตัวที่สุด เครื่องมือซ่อมก็เตรียมมาแต่มันไม่ครบ พอไม่ครบสิกขมาศ สิกขมาศท่านก็เมตตาเตรียมมาให้ ผมก็ได้ใช้บ้างแต่ยังไม่สมบูรณ์ เครื่องหินลับมีด ไฟเบอร์เจีย อะไรพวกนี้จะมีหมด แล้วก็ซ่อมแซมเครื่องมือได้เลยเนี่ยเนี่ยจุดผมเป็นอย่างเงี้ย มันมันก็เป็นภพเหมือนกันผมก็เข้าใจว่ามันเป็นภพเป็นชาติอยู่แต่ ผมยังเข้าสู่นามธรรมไม่ได้การที่ผมจะเข้าสู่นามธรรมได้นั้น ผมต้องมีต้นแบบ ต้นแบบของผมก็คือรูปธรรม ผมต้องทำรูปธรรมให้สมบูรณ์ ละเอียด เพราะรู้ว่านามธรรมมันละเอียดกว่ารูป นี่แหละผมถึง พยายามทำนามธรรมใน ผมอยู่สวนแม่เปลี่ยนผมก็ ทำรูปธรรมของสวนแม่เปลี่ยนให้สมบูรณ์ ที่สุด เสร็จแล้วถ้าผมรู้เข้าสู่นามธรรมได้เมื่อไหร่ ผมก็จะถอดรูปแบบจาก รูปธรรมนี้ไปสู่นามธรรมเอาให้ละเอียดกว่ารูปธรรมเข้าไปอีก มันเป็นทางเดียวที่ผมจะทำให้ประสบผลสำเร็จได้ เพราะผมช้า ต้องใช้วิธีนี้
อาจารย์มาอยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วอาจารย์มาเหมือนไม่มีอะไรเลยมาจริงๆเนี่ยแล้วอาจารย์ตรงนี้อาจารย์ได้ค้นพบอะไรคะอาจารย์ได้ค้นพบอะไรที่มันเป็น
ใช่ ใช่
โลกุตระจิตหรือนามธรรมตรงนี้คะ
ไอ้อันจุดนี้เนี่ยผมก็จากฟังเทศนี้แหละครับ คำว่า มาจนนี่แหละครับ ความจนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนี่แหละครับ ผมถึงทิ้งหมด ผมเป็นข้าราชการบำนาญนะครับผมก็มีบำนาญมีเงินบำนาญ เงินในอนาคตทุกสิ่งทุกอย่างผมก็ มอบให้ภรรยาหมด ผมมาแต่ตัว มาแต่ตัวเพื่อที่จะทดสอบทฤษฎีความจนนี่แหละ ว่าเป็นทุกข์ไหมมันไม่มีผมไม่มีทุกข์กับเรื่องเหล่านี้เลยมาอยู่กับปลอดโปร่ง มันไม่ต้องพะวงกับพวกนี้เลยเนี่ยนี่คือความสุขที่มันเกิด เกิดจากความไม่มีเนี่ยผมเห็นอันนี้ เกิดจากความไม่มี ส่วนส่วนด้านการทำงานมันเป็นธรรมชาติของผม ถ้าผมได้ทำงานแล้วผมจะไม่เครียด เพียงแต่ว่าระยะเริ่มต้นเนี่ยผมจับสภาวะไม่ได้ มันจะเมื่อฟังธรรมแล้วก็จะรู้ภายหลังมันเป็นอดีตไปแล้ว มันแต่ปัจจุบันนี้ยังเลยครับตอนนี้ก็ยังยังไม่ทัน นี่คือจุดบอดของผมผมช้า ผมก็บอกท่านฟ้าไทยอยู่ผมช้าท่าน เรื่องสภาวะนี้ผมจะช้า ผมก็ยอมรับแต่ผมจะไม่ถอยแน่นอน เพราะว่าการทำงานแล้วก็พอเราได้ ด้านรูปเสร็จแล้ว ของให้ผมได้สภาวะสักจุดหนึ่ง จะว่าไม่ได้มันก็เพิ่งเริ่มได้ สภาวะที่สภาวะแรกที่ผมได้ก็คือ มานะอัตตาของผมนี่มันแรงทั้งๆที่ผม ลดมันแล้วนะครับมานะอัตตานี้ผมว่าผมลด ลดสุดๆจนคิดว่าไม่เหลือแล้วแหละ
คิดว่าผ่านละ
คิดว่าผ่านแต่มาเจอเนี่ยอุบัติเหตุนี่แหละครับ ผมก็เจอโอ้มานะอัตตาเรา มานะอัตตาเราล้วนๆที่เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้
อุบัติเหตุแบบไหนคะ
ที่ รถจักรยานล้มที่น้ำม่าน สรุปแล้วผมกลายเป็นป่วย เดือนครึ่ง แล้วก็หมอห้าม นั่งพื้น ผมก็นั่งเก้าอี้ แล้วหมอก็ย้ำเตือนว่าสาเหตุนี้ไม่ใช่เกิดจากการล้มอย่างเดียว เป็นข้อเข่าเสื่อมด้วย
แล้วอาจารย์ก็มาอยู่แบบศูนย์บาทเลยคือไม่ได้แล้วแล้วทางบ้านได้ติดต่อมา
ศูนย์บาท ก็คุยกันทุกวันนะครับ ตอนมาผมก็มีรถมีเงินติดตัวมาปีหกสองมีเงินติดตัวก็ให้เงินติดตัวมาอยู่
เป็นค่าน้ำมันรถก็มีส่วนผมไม่ได้ใช้อะไรเลยหลังจากนั้นไม่ได้ตัวผมมันไม่ได้ใช้หรอกไอ้ไอ้ใช้ก็เพราะรถยนต์ รถยนต์ที่ขี่มาเนี่ย ผมตั้งใจจะว่าจะเอามาบริจาค เขาบอก ไม่ได้ไม่ให้บริจาค เขาบอกเนี่ย สินสมรสนะ <laughs> ก็ไม่ให้บริจาค ปีหกหนึ่งที่มานั้น หนังสือคนจน ที่มีแบบนะครับ ทางวัดก็ส่งไปให้ แต่อ่านไม่จบ ก็มันก็เข้าใจเข้าใจแต่ยังไม่ซึ้ง มาถึงที่นี่มันทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกล่อมเกลาจิตเราเอง มันเป็นไปเองครับ มามาประทับใจตรงสาธารณโภคีเนี่ย พอเข้ามาปุ๊บยิ่งมาเห็น ยิ่งมาเห็นสิ่งแวดล้อมและการปฏิบัติโดยเฉพาะยิ่งการป่วยครั้งนี้นะ ผมเนี่ยโอ้โห ที่ไหนๆก็ไม่มีแล้ว ที่บ้านก็ไม่มีใครที่จะดูแลผมได้ปานนี้ โอ้โหทุกคน ลุมล้อมเข้ามาหมดทุกด้าน ทั้งทั้งหมอหมอทุกด้าน คนรอบข้างดูแลกัน ชนิดที่ผมว่ามันไม่มีแล้ว
ยิ่งก็อยู่บ้านเนี่ยนะ
ไม่มี ครับยิ่งยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด <laughs> อันนี้จุดนี้ นี่คือชัดๆไวๆซึ่งมันไม่มีที่ไหนอีกแล้ว ถึงว่าโอ้ โอ้มันเป็นอย่างนี้เองที่ว่าฝากผีฝากไข้ กันได้เนี่ย ยิ่งกว่าญาติสายเลือดเนี่ยมัน ญาติสายเลือดยังทำไม่ได้ขนาดนี้ครับ ถึงอยากทำเขาก็ทำไม่ได้ เพราะภาระหน้าที่ที่เขาต้องรับผิดชอบเนี่ย แต่ที่นี่มัน ทุกคนมัน มันยิ่งกว่าญาติจริงๆไอ้ตัวนี้ต่างหากที่ ไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้ว อยู่ได้อย่างสบาย สาธารณโภคีนี้ถ้าไม่เข้ามาสัมผัสมันก็อย่างนั้นเลยครับมันแค่นั้นจริงๆมันไม่ซึ้งหรอกครับ ผมก็ไม่ทราบซึ้งแต่ผมรู้แต่ผมรู้มาก่อนว่าดีแน่นอน มันมันรู้ด้วยอะไรผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่พอเข้ามาแล้วมันสัมผัสแล้วเนี่ยโอ้ ถึงอยากให้คนที่มีศีลมาทดลอง อยากมาทดลองดู
แล้วจะจะรู้ว่าของจริง มันมันให้ความสุขที่แท้จริง สุขสุข <laughs> สุขพิเศษ <laughs> ไม่ใช่สุขอย่างโลกีเขา เข้ามาแล้วโอ้มันสุด สัปปายะทุกอย่าง มันมันมีความสุขนะ นี่แหละ
มันสุขสงบ
ชีวิตเนี่ยมันมันอยู่แค่นี้จริงๆชีวิตคนมันมีแค่นี้ จริงๆแล้วก็ต้องการแค่นี้เท่านั้นถ้าศึกษาชีวิตตัวเองจริงๆครับ อยากให้ทุกคนที่มีศีล เข้ามาเถอะครับมาศึกษาสาธารณโภคีมันสุดยอด สุดยอดประชาธิปไตยสุดยอดของ ที่เราจะศึกษาธรรมะได้สุดยอดก็นี่เท่านั้นไม่มีทางอื่นครับ
ขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ
ครับ
อีกฟากฟ้าหนึ่งพึงพิจมอง แสงทองส่องทวนทิศชวนคิดแยบคาย สละจะสันติหรือ หรือเอาเปรียบซะมันง่าย ฟ้า ร้ายฟ้าดีฟ้าใด
แม่คุณลุงสมัยนี่ มีความสุขอยู่ที่นี่เพราะว่าซาบซึ้งกับคำว่าระบบสาธารณโภคีแม่คะแม่อธิบายขยายความคำว่าระบบสาธารณโภคีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ่าระบบสาธารณทีก็คือระบบที่ กินอยู่ร่วมกันใช้ใช้จ่ายร่วมกันเป็นครอบครัวใหญ่เหมือนพ่อแม่ที่มีลูกเยอะๆนะคะ
อืม
ช่วยกันหาช่วยกันทำแล้วก็มารวมเป็นกองกลาง แล้วก็กินใช้ร่วมกัน
อืม
ค่ะ
แล้วทุกคนทำงานต้องไปหาเงินต้องใช้เงินอย่างนี้ยังไงคะแม่
ไม่ไม่ต้องค่ะทำแล้วก็มารวมเป็นกองกลาง
อืม
ส่วนที่ทางร้านค้าการค้าขายก็หาเงินแต่หามาเข้ากองกลาง
โอ้
แล้ว
ทุกอย่าง
ทุกอย่างอยู่ที่กองกลางใครจะใช้อะไรก็มาเบิกกองกลางไปใช้
โอ้ก็คือทำอยู่กันด้วยระบบกองกลางแล้วก็มีสวัสดิการอยู่ในกองกลางเหมือนกันอืม
ค่ะ ค่ะค่ะไม่ต้องหาเงินไม่ต้องใช้เงินค่ะสบายออก
โอ้แม่คิดได้ยังไงอ่ะ
<laughs> ก็มาอยู่ที่นี่ก็คิดได้สิคะ
อ๋ออย่างนี้ก็ไม่ต้องหาเงินแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินแต่เรามีทุกสิ่งทุกอย่างอุดมสม
ค่ะ ค่ะ มีทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ
อุดมสมบูรณ์นะแม่เนาะ
ค่ะ
แม่คะถ้าท่านผู้ชมสนใจนี่ยังไงดีคะแม่
ถ้าสนใจนะครับถ้าเราเปิดหมู่บ้านแล้วก็เชิญมาชมของจริง ด้วยตัวท่านเองค่ะแล้วท่านจะจะรู้สึกประทับใจนะคะ
ประทับใจเหมือนคุณพ่อสมัย
เหมือนเหมือนคุณพ่อสมัยอะค่ะ
ค่ะค่ะแล้ววันนี้ช่วงนี้ lock down banraj ช่วยชาติพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า หมดเวลาลงแล้วดิฉันทองแก้วนาวาบุญนิยม
ดิฉันลัคนากุลศรีค่ะ
เราสองคนขอลาไปก่อนค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
lock down banraj ช่วยชาติ พ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า